โพสต์นี้โพสต์เดียวระอุทั้งโซเชียลพี่น้องคะหลังจากที่บอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์แคปชั่นนี้พี่น้อง ถือว่าเป็นโพสต์ที่สร้าง สร้างความสว่างมาฟังมาฟังเรื่องนี้นำกันพี่น้องคะสำหรับคนที่ยังบ่ค่อนเข้าใจในการโหวต ยายสิทธิ์ก็บ่เข้าใจคือกันล่ะพี่น้องบ่ว่าพี่น้องจักเม็ดยายสิทธิ์ก็บ่เข้าใจคักว่า การที่ว่าเราจะโหวตให้ศิลปินที่เราชอบ เข้าไปเพื่อได้รับรางวัล มันมีขั้นตอนอีหยังแหน่มันเป็นแบบใด มันเป็นจังใดเฮาฮู้แต่ว่าการที่ศิลปินที่เราชื่นชอบ ได้รับเกียรติให้ ได้ได้รับเกียรติให้ไปยืนอยู่จุดนั้น เพื่อรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเป็นอีหยังที่โดดเด่นเป็นอีหยังที่แบบว่าสร้างชื่อเสียงให้กับศิลปินที่เฮาชื่นชอบพี่น้อง แต่มาฟัง ทางด้านบอสนกพงศกรออกมาโพสต์โพสต์นี่บน เฟซบุ๊ก เจ้าของพี่น้อง ทำให้หลายๆคนตาสว่าง ยายสิทธิ์บอกเลยว่าตาสว่างนะคะก่อนหน้านั้นกับทางด้านยานุเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ก่อนที่บอสนกบอสนกสิออกมาโพสต์นี่เพิ่นออกมาโพสต์ก่อนแล้วประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง สองสาม อาทิตย์ที่ยานุเพิ่นออกมาโพสต์นะคะตอนนั้นก็ยังบ่ค่อยได้เปิดโหวตยังบ่ค่อยได้ร้อนระอุซ้ำนี่นะคะกับพ่อเข้าใจอยู่ยานุเพิ่นก็บอกว่าเศร้าเด้ออย่าพากันไปโหวตเสียเงินเสียคำเด้ออีหยังเพิ่นก็บอกแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยเข้าใจว่าเป็นหยังคือยังบ่ให้โหวต แต่ตอนนี้นะคะเริ่มกระจ่างพี่น้อง กระจ่างขึ้นมากๆมาฟังค่ะทางด้านบอสนกพงศกรนะคะเพิ่นได้ออกมา โพสต์แบบนี้บน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพิ่นบอกว่า สร้างนั่นสร้างนี่มาให้แฟนคลับ เอฟ ซี หมู่ข่อยโหวตเสียเงินเสียคำเพิ่นว่า แม่ๆแต่ละคนก็อยากให้ลูกเจ้าของได้รับรางวัลนะคะโหวตหมดเงินเป็นแสนบัดหมู่ข่อยไปรับรางวัล ค่าเครื่องบินค่าห้องพักกะบ่มีให้เทิงหาสุดใส่เทิงได้จ้างค่าสร้างแต่งหน้า หมดไม่ต่ำกว่าครึ่งแสน เศร้าเศร้าเศร้า จ้างหมู่ตูข่อยคือจ้างดาราแน่หมอลำก็มีหัวใจ นี่บอสนกพงศกรโพสต์แบบนี้พี่น้องแล้วใต้โพสต์อีกนะคะเพิ่นก็ออกมาเว้าอีกพี่น้องบอกว่า ใครเพิ่นยกตัวอย่างเพิ่นก็เว้าเฉพาะใครที่จะโหวตให้น้องอาอายสกุณาพรเพิ่นเลยบอกว่า ใครจะโหวตให้อาอายโอนเงินมาบัญชีผมนี่ สิพาตัดสุดให้นางใส่ ยังมีประโยชน์กว่านั้น บ่แม่นหยังดอก บ่ถามเฮาจักเม็ดว่าอนุญาตให้เอาอีหลาเข้ารับรางวัลบ่ ให้แฟนๆโหวตเสียเงิน เอารายชื่อเข้าไปดื้อๆ เหมือนรู้ว่าแฟนคลับเยอะต้องได้ยอดน่าเกลียด นี่สิ่งที่บอสนกพงศกรเพิ่นเว้าพี่น้องพ่อสิสอดแน่ไปพ่อสิเข้าใจแน่บ่บาดที่นี่พี่น้อง กระแสคอมเมนต์นี่แหละที่ทำให้เฮากระจ่างขึ้นมาอีก อันนี้ยายสิทธิ์ขออ่านคอมเมนต์พี่น้องแต่ละคอมเมนต์คือคนที่เพิ่นรู้น่ะเพิ่นออกมาคอมเมนต์แต่ละคนคือมีประโยชน์กับเฮามาก มีประโยชน์กับคนที่ไม่กระจ่างพี่น้องมาฟังพี่น้องคะท่านแรกนะคะ เอกของเฮานั่นแหละบอกว่าโอ้ยถืกใจคักว่าสั่นพี่น้องทางด้านนั้นคุณเอกวีรศักดิ์ออกมานะคะ คอมเมนต์แรกนะคะต่อมาอีกพี่น้องคะ ตั้งแต่รู้จักบอสนกมาห้าปีมีวันนี้บอสนกพูดถูกต้องที่สุดค่ะ มันเป็นการตลาดของผู้จัดค่ะพี่น้องฟังเบิง ฟังเบิงแต่ละคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี อยากให้อาอายมีคนรู้จักเยอะๆอ่าผู้นี้เพิ่นก็ให้เหตุผลแบบนี้นะคะแล้วต่อมาเป็นกำลังใจให้ลูกชายนะคะรักที่สุดค่ะแม่จะโหวตเฉพาะคนที่ให้โหวตฟรีส่วนคนที่ เสียเงินแม่ไม่เคยโหวตเลยค่ะว่าซั่นพี่น้อง สิมีเทิงโหวตฟรีเทิงโหวตเสียเงินเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องฟังบอสโนเว้าดีๆแล้วก็คำความเข้าใจกับจุดนี้ดีๆพี่น้องใช่ค่ะจะโหวตเฉพาะที่ฟรีอ่า ทางด้านบอสบอยสิริชัยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของบอสนกคือกันพี่น้องเพิ่นบอกว่า อดว่าเนี่ยว่าซั่นอดว่าว่าซั่นพี่น้อง มาตอบคอมเมนต์บอสบอสบอยอีกบอกว่าไปบ่ว่าซั่น เว้าถือคักบอสว่าซั่นพี่น้องค่ะ แม่นแล้วคนเก่งไผไปโหวตอย่าไปเด้อจ้ามาปั่นวิวให้อีหลาเนี่ยรับรองบ่เสียเงินได้แต่ความสุขและฟังเพลงม่วนๆจากอีหลากันจ้าว่าซั่นพี่น้องค่ะ เศร้าพากูไปเด้อสูนอนอยู่บ้านซื่อๆก็ได้ดอกนะคะทางเอกวิรศักดิ์เพิ่นยังบ่ค่อนไปไสยังเข้ามาอีกนะคะพี่น้องค่ะ แม่นอยู่จ้าว่าซั่นถูกใจคักรักเจ้าเด้อพงศกรว่าซั่น ว่าอดสวาแน่ลูกพะนะเว้าถูกที่สุดเลยบอสนกว่าซั่นพี่น้อง เลิศจริงๆค่ะว่าซั่นนอนเล่นอยู่หน้าดีกว่าเนาะ คอมเมนต์นี้เด้อพี่น้องคอมเมนต์นี้ก็คือคิดซ้ำยายสิทธิ์ยายสิทธิ์ก็คิดแบบเล่าคือบอกว่าอ้าวกำลังจะเข้าไปโหวตให้อีหลาน้อยอาอาย เป็นตาโหวตให้ลูกสาวบลบาทนี่ว่าซั่นเนี่ย เพิ่นเริ่มเข้าใจพอออกมาโพสต์แล้วมันก็สร้างประโยชน์ให้กับคนที่ยังบ่ค่อนกระจ่างนั่นแหละพี่น้องคะอย่างเช่นนะคะท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าอ้าวกำลังจะเข้าไปโหวตให้อีหลาน้อยอาอายเป็นตาโบดบ่ระบาดนี่ว่าซั่นเพิ่นว่านี่แหละพี่น้องคนที่บ่ค่อนเข้าใจส่วนเฮาเนี่ยคืออยากให้อ่ายอมยอมเสียเงินน่ะเพื่อศิลปินที่เฮาชื่นชอบเนี่ยซ้ำนี่แต่มันไม่ใช่พี่น้องคะมันเป็นผลประโยชน์ของมันเป็นธุรกิจเป็นผลประโยชน์ของ หยุดพี่น้องเศร้าเศร้ายายสิทธิ์ยายสิทธิ์อ่านแล้วเข้าใจแล้ว แค่เพลงน้องกับพ่อครับ จังบ่ได้เสียเงินว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็ห่วงแฟนคลับเด้ค่ะทางด้านบอสนกพงศกรเนี่ยเพิ่นก็ห่วงแฟนคลับค่ะพี่น้องผู้ใดบ่เข้าใจเพิ่นก็สิออกมา หาบอสนกบ่ออกมาโพสต์โพสต์นี่นะคะเชื่อมั่นว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอาอายสกุณาพรนี่เสียเงินบ่น้อยพี่น้องขาดีบ่ดีเสียฮอดยายสิทธิ์พี่ละพี่น้องเพราะหยังกะเออเนาะเออศิลปินที่เฮาชื่นชอบสิมีโอกาสได้ไปยืนตรงนั้นสักเทื่อหนึ่งโหวตว่าเสียเงินจักนิดจักน้อยกับยอมว่าจังซี่แหมพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่เฮาสิเสียเงินโดยที่บ่รู้ตัวมันเป็นธุรกิจของคนอื่นนะคะพี่น้อง แล้วคนต่อมาอีกพี่น้องคะผมไม่เคยเห็นด้วยครับอาอายไม่ใช่จะ ได้เข้ารอบมาง่ายๆมีคนโหวตเข้ามาแบบไม่เสียเงินครับการให้เข้าชิงไม่ได้จะให้เข้ามา ง่ายๆครับน่าภูมิใจที่มีคนอยากให้น้องอาอายได้เข้า รอบสร้างประวัติศาสตร์ อายุน้อยที่สุด ที่เข้ารอบชิงถึงไม่ได้ก็ดีใจแล้วครับ อย่ามองว่ามันทำให้วงการหมอลำ เป็นที่รู้จักมากขึ้นไปทั่วประเทศครับ อันนี้คือความคิดเห็นของแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องกันนะคะบอกว่าเอาเงินไปโหวตมาเฮ็ดมาไล่ให้อีหลาหน้าเวทีให้ลูกยังสิดีกว่าเด้อโหวตหมด เป็นหมื่นเอาเงินหมื่นนั่นมาเฮ็ดมาไล่ให้ลูกๆได้ กินตั้งหลายมื้ออยู่ได้แม่แม่ บ่เว้าถืกมาเว้าถืกแท้เพราะว่าแม่มองว่าประโยชน์แม่เก็บเงินไปให้ลูกหน้าเวทีดีกว่านะคะพี่น้อง แม่เก็บเงินไว้เพื่อเข้ากลุ่มดีกว่านะพี่น้องคนที่พ่อรู้แล้วนะคะพ่อตาสว่างแล้วก็เห็นประโยชน์พี่น้องคะอ่ะราคาสำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ร้อนระอุมากๆกับการโหวตรายการคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้องผู้บ่เข้าใจก็มีผู้เข้าใจก็มีก็เลยได้ออกมาเว้านี่แหละค่ะพี่น้องคะหลังจากที่บอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์แบบนี้ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนตาสว่างขึ้นนะคะพี่น้องคะหยุดค่ะไม่ต้องไปโหวตเสียเงินขออนุญาตไปทางผู้ผู้บริหารเพิ่นพร้อมเด้พี่น้องว่าเฮาสิให้เอารายชื่ออีหลาเขาไปชิงบ่จังซี่แต่อันนี้ไม่มีมาการมาขออนุญาตเลยคุณอาพรเพิ่นมีแฟนคลับ เอฟ ซี หลาย มองเห็นแล้วว่าสิมีคนโหวตหลายผลการโหวตสิทำให้ ต่อยอดธุรกิจของคนอื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ